สวัสดีครับ เจอกับทอมมี่ทีอีกแล้วนะฮะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับรายการไปด้วยกันนะเหมือนเดิมนะครับผม แต่ความพิเศษของคือเราอยู่กันที่ประเทศอินเดีย นี่เหมือนไม่ใช่นิวเดลีเลยฮะ คุณผู้ชม ที่นี่มันนิวเจอร์ซีย์หรือเปล่า ใช่แล้วครับผม เราไม่ได้อยู่ที่นิวเดลีอินเดียนะฮะ แต่เราอยู่กันที่นิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาครับ และแปลกใจไหมว่าทำไมที่นี่ถึงมี วัดอินเดียฮินดูแบบนี้ครับผม เป็นยังไงนั้นติดตามได้ในคลิปของเราวันนี้เลยครับ กับไปด้วยกันนะ ไปเลย ไปด้วยกันนะ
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 Let's go together!
ไปด้วยกันนะกับฉันทำอะไรก็ทำด้วยกัน จับมือเดินตามความฝันมีเธอมีฉัน ไปด้วยกันนะ Let's take a trip to the moon เพิ่มความหวานให้ทวีคูณ Oh let's go together.
ไปด้วยกันนะ
การเดินทางมาที่อักชาดัมนะครับผมแนะนำให้ขับรถมาครับสะดวกสุดเลย ซึ่งไม่ไกลจากนิวยอร์กเลยนะครับผมใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองครับ ก็มาถึงที่โรบินส์วิลล์นะครับในนิวเจอร์ซีย์เมืองที่ตั้งของ Swaminarayan Akshardham นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเคยไป Six Flags นะฮะที่นี่ก็อยู่ห่างจาก Six Flags Adventure เนี่ยแค่เพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองครับสะดวกมากไม่ไกล
นี่ตอนนี้เรากำลังจะไป ต่อคิวนะครับผม คิวยาวมากนะฮะคิวยาวเข้าไปถึงนู่นเลยนะครับ นั่นคือ ทางเข้านะครับ แถวยาวมากนะฮะอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมอ่ะแต่ก็สู้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้เวลาต่อคิวเนี่ยประมาณ กี่นาที ตอนนี้ผมลุ้นอยู่ว่าเขาบอกเมื่อเห็นป้ายเหมือนบอกว่าห้ามใส่กางเกงขาสั้นมานะฮะ ผมใส่เป็นแนวอินเดีย streetwear <laughs> ข้างบนเป็นอินเดียข้างล่างก็เป็นขาสั้นมานะครับ เพราะหน้าร้อนไง ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเข้าได้ไหมนะครับ
Please go to our website to make a reservation. It is free.
นี่คุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามานะครับ ก็คือแนะนำว่าต้องจองนะฮะแต่ว่าถ้าไม่จองมาเนี่ยเขาก็จะมีตัวสแกนบาร์โค้ดนะครับให้เราจองนะครับผมอ่าตอนนี้ผมก็กำลังจองแล้วก็เดี๋ยวกำลังเดินเข้าไปด้วยนะครับ จริงๆไม่ยากนะครับ แค่ใส่ชื่อที่อยู่อีเมลเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็เข้าได้เลยหนึ่งคนต่อกลุ่มนะครับ นี่ครับเราก็จะได้พาสมาแบบนี้นะครับผม ก็สามารถเข้าประตูได้นะฮะหน้างาน นี่
You ready? For the volunteers to check. If you do not have a reservation,
one
please go to the website.
two three four เย้
เย้
เข้าได้แล้วนะครับ ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ หน้างานก็จะมีให้สแกนอย่างที่ผมบอกไว้ เนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้เลยนะฮะ สแกนแล้วก็ ลงทะเบียนเข้าได้เลยนะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไป ชุดพร้อม ตอนแรกก็แอบเขินอยู่นะ ว่าแบบเฮ้ยมันจะได้ไหม ชุดมันจะได้ไหมนะฮะ แต่ก็นั่นแหละ ทุกคนเขาก็แต่งกันมานะ เห็นไหมเห็นข้างหลังไหม เนี่ย ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะมีคนที่แต่งชุดแบบนี้มานะครับ เห็นป่ะเราก็อาจจะไม่ได้แปลกอะไรนะฮะ ความที่ชื่อวัดนี้มันอ่านยากเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวเอาว่าไปถามคนที่ผมคิดว่าน่าจะรู้นะฮะว่าวัดนี้มันชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวลองไปถามเขาดูนะ Excuse me, do you know how can I spell the name of the the temple?
Akshardham.
Akshardham.
Aksharam.
Akshardham.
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 Akshardham. And how about the top one? Is that called Swaminarayan?
Swaminarayan.
Swaminarayan Akshardham.
Akshardham.
Akshardham. Cool. Thank you. <laughs> ก็คือวัดนี้ก็คือนี่เลยฮะสวสวามินารยันอักชดัมนะครับผม อ่ะ ตามนี้ ซึ่งตอนนี้เพื่อนผมก็คือใส่ชุดมา เออ เยอะกว่าผมอีกนะ นี่มันประเทศอะไร ใช่เลยชุดมาเต็มไหมครับคุณผู้ชมนะ อ่ะ มาสถานที่แบบนี้เราก็ขออนุญาตใส่ให้มันแบบว่าเข้ากับสถานที่นิดนึงนะครับ ก็คือวัดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัดขององค์กร บี เอ พี เอส นะครับผม ซึ่งองค์กรนี้เนี่ยเขามุ่งเน้นเรื่องของจิตวิญญาณ สังคม แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็มีอย่างที่บอกไปว่ามี สี่ ที่อยู่ที่บนโลกนี้นะครับผมที่นิวเจอร์ซีย์อเมริกา แล้วก็มีที่แคนาดา อังกฤษ แล้วก็ประเทศอินเดียนะครับผม ซึ่งสถาปัตยกรรมข้างในที่อเมริกานี้นะ เขาก็จะเน้นในเรื่องของการแกะสลักด้วยมือนะครับ แล้วก็เป็นหินอ่อนแบบนี้ฮะ ซึ่งมันจะต้องสวยงามมากๆแน่เลย คุณผู้ชมแล้วตอนนี้เราไปอยู่ลานน้ำพุนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในตรงนู้นนะครับผม ผ่านจุดที่เป็นรูปปั้นอันนี้มานะครับผมโยคีนะฮะเดี๋ยวเราเดินไปอ้อมน้ำพุตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสวยงามมากๆ อย่างที่บอกไปนะครับว่าวัดนี้เนี่ยเขามีสถาปัตยกรรมที่เป็นหินอ่อนนะฮะแล้วก็แกะสลัก ซึ่งเขาบอกว่าเขาแกะสลักด้วยมือนะครับเป็นงาน handmade ทำมาจากนอกประเทศก็คือเหมือนน่าจะมาจากอินเดียนะฮะแล้วก็ขนเข้ามาประกอบที่อเมริกาตรงนี้นะครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้ก็เหมือนตื่นเต้นนะเพราะเรายังไม่เห็นแบบข้างในจริงๆเลยเราเห็นแค่ข้างหน้าเนี่ยมันก็อลังแล้วนะครับตั้งแต่รูปปั้นตรงนั้นนะครับเห็นปะมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอลังแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่วันนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้มาที่อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งที่ของเครือนี้นะที่สวยงามมากๆเลยครับ ก็จะมีหน้าทางเข้าแบบจริงๆ จริงแล้วจริงอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็อย่าลืมเก็บตั๋วหรือว่าแคปหน้าจอไว้ด้วยนะฮะ อ่ะสองจุดที่ผมจะเตือนนะครับผมเรื่องของชุดแต่งกายอันอันหนึ่งก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าแต่งตัวมาโป๊มากๆเนี่ยก็จะต้องมาเอาชุดคลุมแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใส่ชุดแล้วแบบมันเกินหัวเข่าแบบนี้ฮะถ้าเป็นกางเกงขาสั้นนะครับก็จะเข้าไม่ได้ก็ต้องมาเอาชุดคลุมนะฮะและอีกเรื่องที่จะเตือนก็คือเรื่องของ ticket นะฮะ ticket เนี่ยตอนสแกนเข้าตอนแรกเนี่ย ก็คือต้องระวังนะ แล้วก็เก็บตั๋วไว้ดีๆนะครับผมเพราะว่ามันจะมีจุดที่สำคัญก็คือจุดที่เราเพิ่งผ่านมาเนี่ยเป็นจุดแบบจุดหลักเลยอย่าทำตั๋วหายนะครับแล้วก็บาร์โค้ดเนี่ยเข้ากี่คนนะครับก็ต้องเก็บไว้ คนละอันนะครับผม ก็เข้ามาอยู่ข้างในกันแล้ว พร้อมยังคุณผู้ชมไปเลย อย่างที่บอกไปนะครับว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยมันจะสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นแบบ หินทรายหินอ่อนผสมกันจากประเทศอินเดียนำเข้ามานะครับแล้วก็จะมีการแกะสลักด้วยช่างฝีมือแบบ handmade นะครับแล้วก็เอามาประกอบกันที่อเมริกาแห่งนี้นะเอามาเป็นชิ้นๆเลยที่ในตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่ด้วยกันสี่ที่ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีหลายๆที่อาจจะผิดนะฮะมีที่จอร์เจียใช่ไหมมีที่ลอสแองเจลิส อันนี้เป็นที่นิวเจอร์ซีย์นะครับผม แล้วก็มีฮูสตันเท็กซัสด้วยนะฮะ อ่ามีที่ชิคาโกด้วยเหรอ แล้วก็มีที่โตรอนโตแคนาดาที่ผมบอกไปนะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปต่อแถวเข้าไปชมเขาเรียกว่าอะไร orientation นะฮะเป็นวิดีทัศน์นะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยที่นี่มันเป็นยังไงนะครับ เรากำลังรอคิวอยู่เนาะเนี่ย คุณผู้ชมคือมันเดี๋ยวมันจะห้ามถ่ายนะฮะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู orientation นะครับผมแล้วเดี๋ยวออกมาบอกให้ฟังว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับวิดีโอก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวของวัดนี้นะฮะว่าสร้างมายังไงนะครับผมมี volunteer อาสาสมัครยังไงแล้วก็ความเป็นมานะครับตั้งแต่รูปปั้นข้างหน้าไปจนถึงตัววัดเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราดูวิดีโอเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับรู้มากขึ้นนะฮะว่าเฮ้ยเราจะต้องเดินไปทางไหนแล้วก็เห็นถึงความสวยงามแล้วก็ความสำคัญของสิ่งของแต่ละชิ้นที่เขาได้นำมาจัดแสดงที่นี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ คุณผู้ชมแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ใจกลางนะครับผมลานนะฮะกิจกรรมลานอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแต่มันสวยมากเลยดูดิ นี่นะครับผมหลังจากที่ไปดูวิดีโอมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็เราก็จะเห็นว่าเนี่ยเป็นงานอาสาสมัครหมดเลยนะครับแล้วก็ได้มีการแกะสลักมาจากประเทศอินเดียนะแล้วก็มีการเอามาติดนะฮะทีละชิ้นทีละชิ้นนับตั้งแต่ฐานข้างล่างเลยนะ คือแบบ เริ่มจากแบบไม่มีอะไรเลยเขาก็ค่อยเอามาติดทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับทำงานร่วมกันกับวิศวกรนะฮะซึ่งอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นวิศวกรเป็นเบื้องหน้าเป็นคนก่อสร้างใช่ไหมแต่เบื้องหลังเนี่ยก็ยังจะมีอาสาสมัครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของทำกับข้าวเลี้ยงดูนะฮะหรือว่าอะไรแบบนี้ทำงานร่วมกันในหลายฝ่ายเรียกได้ว่านับถือมากๆนะครับกว่าจะได้มาเห็นกว่าจะได้มาเป็นสถาปัตยกรรมอะไรแบบนี้นะครับผมก็สุดยอดจริงๆเลยนะฮะ นี่เหมือนจะเป็นทางเข้าข้างในนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ เข้ามาข้างในแล้วนะครับอันนี้เขาบอกว่าให้ถอดรองเท้าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูข้างในนะฮะ เดี๋ยวไปถอดรองเท้ากัน คุณผู้ชมถ่ายให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาห้ามถ่ายข้างในนะครับก็เข้าไปมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็จะมีทางเดินวนๆไปนะครับผมก็เหมือนว่าเราจะได้ไม่งงว่าเราจะต้องไปทางไหนนะฮะก็เดินตามคลื่นฝูงชนไปนะเราเดินเข้าไปแล้วก็ผ่านข้างในมาแล้วนะครับแล้วก็วนออกมาตรงนี้นะฮะ คุณผู้ชมนอกจากมีสถานที่สวยๆงามๆแล้วนะครับที่นี่เนี่ยก็ยังจะมีคาเฟ่นะฮะหรือว่าร้านอาหารไว้ต้อนรับนะครับสำหรับผู้ที่เป็นมังสวิรัตินะครับซึ่งดีมากๆเลยนะแล้วก็ทำได้อย่างดีมากๆเลย นี่ แต่วันนี้นะฮะเราอาจจะไม่ได้เข้าไปทานนะครับผมเพราะว่าคนเยอะแล้วก็เรามีเวลาจำกัดนะสำหรับวันนี้นะครับ ซึ่งใครที่มาที่นี่แล้วได้ลองทานดูยังไงก็คอมเมนต์นะฮะรีวิวกันใต้คลิปได้นะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยอินกับอาหารมังสวิรัติเท่าไหร่นะฮะ รวมถึงนี่ฝั่งนี้มีขนมด้วยนะ เป็นแบบมังสวิรัติอะไรประมาณนี้นะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นหนึ่งวันนะครับผมของการมาท่องเที่ยวนะฮะดูสถาน สถานศาสนกิจหรือยังไงเดียศาสนสถานนะฮะของศาสนาฮินดูฮินดูนะครับผมพูดผิดพูดถูกไปหมดเลย <laughs> เอาละครับและนี่ก็คือการมาดูนะฮะศาสนสถานของศาสนาฮินดูนะครับผมและเรียกได้ว่ามีความอลังการนะฮะงดงามมากๆเลยนะฮะและทำให้เราได้รู้ว่าแต่ละศาสนาเนี่ยก็มีความสวยงามแล้วก็มีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ความเชื่อที่สวยงามแล้วก็แตกต่างกันออกไปนะครับผมก็ที่นี่เนี่ยถือได้ว่าเป็นจุดหนึ่งที่ผมชื่นชมเลยก็คือว่าเขาเปิดรับนะครับสำหรับทุกๆท่านนะฮะที่มาเยี่ยมชมที่นี่ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์ศาสนาอะไรก็ตามก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมความสวยงามแล้วก็มาชื่นชมกับวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นบนโลกของเราใบนี้ได้นะครับผมก็ยังไงใครที่มีโอกาสได้มานะฮะหรือว่าอยากจะมาลองชื่นชมแบบนี้ดูนะฮะก็มากันได้เลยที่นี่นะครับผม อ่ะแต่วันนี้ไปด้วยกันนะลาไปก่อนแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยมี Super Thanks นะฮะก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยและใครที่อยากจะติดต่อโฆษณารีวิวสินค้าต่างๆนะครับก็สามารถ อีเมลกันเข้ามาได้นะครับผมไปละวันนี้ เจอกันคลิปหน้า ไปด้วยกันนะ บ๊ายบายครับ
ไปด้วยกันนะมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันนะครับผมเพียงแค่คุณนะฮะถ่ายคลิปแบบแนวนอนนะครับผมพร้อมกับพูดคำว่าไปด้วยกันนะหรือไปด้วยกันนะส่งได้จากทุกๆที่ทั่วโลกถ่ายได้ทุกๆที่ทั่วโลกที่คุณอยู่ได้เลยนะครับผมร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน interlude เปิดรายการไปด้วยกันนะกับเรานะฮะง่ายๆแค่นี้ครับส่งคลิปได้ที่อีเมลของเราหรือว่าจะ inbox ผ่านทาง Instagram ก็ได้ฮะ TommyTeeNYC นั่นเองครับอย่าลืมร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
ไป ไปคังฟูไบ
แค่นี้เหรอ That's it.
ของเธอต้องใส่กางเกง
Can I have one? อยากได้อ่ะ
อยากได้ก็เอาดิ
Can
อ๋อซูทเธอได้แต่เธออยากได้เธอก็เอาไปเลยขอมาตัวนึง
Can I have one?
No, we're running out. <laughs>